มาแล้วครับขบวน 559 นะ ก็วันนี้ก็มาช่วง 6 โมงกับอีก 52 นาทีนะ กำลังจะผ่านตรงผมถ่ายนะตอง 5 ก็ยังไม่มานะวันนี้ตอง 5 น่าจะสายๆเลยนะ9 โมง 10 โมงนั่นนะฮะ 559 มาก่อนนะครับ พขรเปิดบีทักทายแล้วนะครับ ไปแล้วครับพขรก็ออกมาโบกมือทักทายนะ